เอ้ยแค่เห็นถุงก็ดีใจเด้อ ได้อันนี้น้ำด้วยจ้า ได้ป้ายด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำ กำไลแขนแล้วเราก็จะเอามาใส่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิววิธีการทำก่อนนะคะ เอ้ยบีนี่ฉันเด้อจ้า ดีใจหลาย เปิดดูข้างในกันนะคะ เปิดดูข้างในก่อนนะคะ อันนี้ถุงห่อ ถุงห่อบีนี่เราก็จะเก็บนะคะ ทีมหวังของแท้ มีบีนี่ใส่คู่กับลูกแล้วนะคะ โอ้ยดีใจ ดีใจค่ะ ดีใจ ของแท้ของจริงจากทีมหวังนะคะ เราไปดูข้างในกัน ทีมหวังจ้า นะคะ เราพูดไม่ออก ติ่งเท่านั้นที่จะเข้าใจกันที่เราพูดอะไรไม่ออกถ้าเราเห็นของของที่คนที่เรารักถึงแม้ว่า รอนานแค่ไหนราคาแรงเท่าไหร่เราไม่เกี่ยงค่ะ เดี๋ยวเราใส่แล้วเราจะลงให้ดูนะคะ